สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าเลือกใช้ซิมบนตัวเครื่อง Lava Grand ค่ะ ขั้นตอนให้เลือกไปที่สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมที่หน้าจอด้านล่างค่ะ เมื่อเข้าหน้าเมนูให้เลือกไปที่การตั้งค่าค่ะ จากนั้นเลือกที่หัวข้อ General หน้าจอด้านบนซ้ายค่ะ และเลือกที่หัวข้อซิมการ์ดค่ะ ตรงหัวข้อซิมการ์ดให้เลือกเปิดใช้งานซิมทั้งสองใบค่ะ จากนั้นมาที่ข้อมูลมือถือ คุณสามารถติ๊กเลือกเปิดการใช้งานซิม เอ ไอ เอส ที่คุณต้องการใช้อินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะ จากนั้นมาที่การโทรค่ะ คุณสามารถติ๊กเปิดการใช้งานซิม เอ ไอ เอส ที่คุณต้องการใช้งานโทรออกได้เลย หรือหากต้องการให้ระบบถามทุกครั้ง ให้เลือกติ๊กที่ถามก่อน ระบบจะสอบถามเวลาโทรออกว่าต้องการเลือกซิมใบไหนในการโทร ก็สามารถเลือกตามต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นมาที่ข้อความ เอส เอ็ม เอส คุณสามารถเลือกติ๊กเปิดการใช้งานซิม เอ ไอ เอส ที่ต้องการส่ง เอส เอ็ม เอส หรือหากต้องการให้ระบบสอบถามทุกครั้ง ให้ติ๊กที่ถามก่อนค่ะ เวลาส่งข้อความ ระบบจะสอบถามว่าต้องการเลือกซิมใบไหนในการส่งข้อความ ก็สามารถเลือกตามต้องการได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถตั้งค่าเลือกซิมการ์ดได้ตามต้องการแล้วค่ะ